ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mama Series Fans ค่ะ ขอกำลังใจให้แอดด้วยนะทุกคน ในคลิปนี้แอดจะบินกลับไปฝั่งเกาหลีบ้างนะคะ หลังจากที่เดินหลงอยู่ในแดนมังกรมานาน มาค่ะมาดูเรื่องนี้เลย สยองขวัญโรงเรียนชายล้วน The Mysterious Class ฉายในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นแนวลึกลับ สยองขวัญในรั้วโรงเรียน ซีรีส์มี แปด ตอนตอนละ ยี่สิบ นาที เป็นมินิซีรีส์ ซึ่งได้น้องๆงานดีวงสมบัติหรือวง Treasure จากค่าย วาย จี Entertainment มาแสดงความสยองขวัญให้กับเราบรรดาแฟนคลับได้กรี๊ดกราดกัน member ในวงมากันครบทั้ง สิบสอง คนเลย ใครเป็นเมนใครมาเชียร์กันค่ะ น้องๆงานดีกรุบกริบมากเลยจ้า เป็นเรื่องราวของโรงเรียนชายล้วนแห่งหนึ่งในห้องม หกทับสี่ ที่มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นภายในห้อง จากสมาชิก ยี่สิบ คน แต่ทุกครั้งเวลาทำกิจกรรมอะไรก็ตาม เหมือนจะมีคนเกินมาหนึ่งคนอยู่เสมอ ทำให้สมาชิกบางคนในห้องเริ่มรู้สึกสงสัยขึ้นมาว่า มีคนใดคนหนึ่งในห้องเรียนของพวกเขาเป็นผี และพวกเขาก็เริ่มสงสัยกันเองในกลุ่มว่าใครกันแน่ที่เป็นผี พวกเขาจะต้องช่วยกันตามหาความจริงที่เกิดขึ้น มาค่ะไปติดตามกันค่ะว่าห้องนี้จะมีผีจริงหรือไม่ แล้วเป็นใครกันแน่ ด้วยความที่ซีรีส์ไม่ยาวมากการดำเนินเรื่องและการตัดต่อจึงค่อนข้างชัดเจนดูไม่ยากค่ะ และเราจะดูแต่หน้าน้องๆวงสมบัติอย่างเดียวไม่ได้นะคะ อย่าลืมดูเส้นเรื่องหลักด้วยค่ะ ต้องช่วยกันวิเคราะห์ด้วยนะคะว่าใครเป็นผีกันแน่ แต่ใดๆคือรูโตะหล่อมาก นึกว่าเรื่องนี้จะดูเล่นๆขำๆ แต่ที่ไหนได้ตอนท้ายพีคเฉยเลย แต่แอดไม่สปอยหรอกนะคะว่าใครเป็นผี จบแบบน้ำตาไหลเลยค่ะ สงสารเขานะคะ inner น้องๆนี่มาเต็มค่ะ แสดงได้ดีทีเดียว ซีรีส์ก็ให้อารมณ์ feel good อยู่ค่ะ จบ happy แหละ แต่เราก็เศร้าอยู่ดี และใครที่กังวลว่าเราจะไม่ใช่แฟนคลับของน้องๆ จะดูได้ไหม ดูได้ค่ะ ยังไงพล็อตก็น่าติดตามค่ะ เอาละค่ะ ใครชอบพล็อตแนวนี้ก็ไปติดตามกันได้นะคะ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิป อยากให้แอดทำเรื่องอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ Mama Series Fans ค่ะ